อยแห้งไปบ้างเนี่ยจะไม่หนักจะไม่รู้สึกตัวมากเลย
อ๋อ ครับครับ
คือท่านประคองจริงๆเนี่ยเมื่อกี้มาแล้ว3
ครับครับ
องค์
โอ้
ลงมาก่อน ตอนแรกนั้นจะบอกอะไรก็ถึงบอกไอ้คนที่ว่าเป็นอัมพาตเนี่ยนะ
ครับครับ
มันตีไก่ก็เดินไม่ได้ ไก่สีขาว
หลวงพ่อครับจะแก้ไขไงตีไก่
ก็ตีท่านลุกมาได้เลย
อ๋อ
อันนี้ถ้าไม่บอกแก้ต้องบอกเป็นโทษเก่า
ขอโทษเก่า
อันนี้ต้องคือว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยมันแก้ไม่ได้ต้องรักษากันแล้วใช่ไหม
ครับครับ
กรรมชละนี่กรรมและตัดกรรมมันต้องตัดหน้ากันไม่ใช่มาทำอะไรเมื่อมันเขาลงโทษแล้ว
อ๋อ
แล้วเมื่อถูกลงโทษแล้วก็เป็นเรื่องการรักษาไป
ครับครับ
เนี่ยท่านก็เลยบ่อยทีบอกว่า ความแห้งแล้งของจิตใจคนอาจจะมีขึ้นแต่พวกนี้จะไม่เป็นไรนัก
เอา
จะไม่เท่าเขา
ครับครับ
เอาเดี๋ยวนี้ถ้าบอกเรื่องกันแล้วกัน
ครับ
เพราะว่าถ้าจะทรุดลงไปถึง 5% บอกทั้งหมดตรงนี้
โอ้ เรื่องเล็กนะพ่อนะ
ใช่ ถ้าทรุดลงนิดหน่อยนะ
ครับครับ
ไม่เท่าเขาแล้วท่านย่ากับแม่ศรีก็มา บอกให้พยายามทุกคนทำไว้เพราะว่า3 เดือนจะเห็นผลเนี่ยไม่ใช่เงินจะไหลมากองโตคือไม่ยอมให้ทรุดเท่าเขา
ครับ
จะประคองไว้ให้ทรงตัวดีอยู่
ครับ
แล้วก็ต่อไปเมื่อจะตาร้ายของชาติผ่านไปน้ำมันจะไหลเท้าโก้มันตาย
โอ้โห ก็ขอให้ท่านแม่สมอจงเจริญ
แล้วแม่สีก็ย่าแหละ
อ๋อ
ไม่ให้เจริญนะเดี๋ยวท่านถอนก็พูดมานะ ไอ้แม่